สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาอยู่กับทอมในรายการชวนลูกรีวิว
ครับ เราก็อยู่กับแทนในรายการชวนพ่อรีวิว
<laughs> สวัสดีแทนเป็นไงบ้าง
สบายดีครับพี่
วันนี้เราจะมารีวิว Xiaomi
สิบสอง Series
สิบสอง Series นะครับ
ครับ
ก็วันนี้เราก็มาอยู่กับ Xiaomi 12 Pro กับ Xiaomi 12 ที่คนรีวิวกันไปทั่วราชอาณาจักรแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าเราอยากจะชัวร์เราก็เลย อ่ะถือว่าเป็น long term review แล้วกัน
ครับ
หมายถึงว่ากว่าจะได้ทำมา long term เหลือเกิน
ใช่
ไม่ได้ใช้กะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นก็คือใช้มานานแล้วอ่ะเนอะ
<laughs> ครับ
อ่ะเข้าเรื่องอะไรดีกว่า แทนรีวิวไปแล้ว
ครับ
รีวิวตัวไหนไป
รีวิวตัว Pro ครับรีวิว
เป็นไงบ้าง
Xiaomi สิบสอง Pro ชอบทุกอย่าง ทุกอย่างจริงๆยกเว้นซอฟต์แวร์
อืมอืมอืม อ่ะโอเค
เออ
ชอบทุกอย่างยกเว้นซอฟต์แวร์ เท่าที่พี่ใช้มาสองเครื่องเนี่ย คือก็ต้องบอกเหมือนกันว่า พี่คิดว่ามันก็โอเคมากเนาะแล้วก็ตอนเนี้ยโทรศัพท์มือถือของ
อืม
Xiaomi ก็อยู่ในตลาด เขาเรียกว่าอะไรอะ flagship
ใช่ใช่ flagship จริงๆละเริ่มจากสิบสองก่อนอะไรพี่
ได้อย่างเต็มตัว อ่าโอเคอ่ะชอบอะไรบ้าง
โอเค ชอบ form factor มากๆ
Form factor แปลว่าอะไรครับ
form factor แปลว่า
ขอภาษาไทยได้ไหมครับ
factor ของฟอร์มอะครับ ไม่ก็ form factor ก็คือขนาดรูปทรงทรวดทรงความเล็กความใหญ่อะไรพวกนี้ไง
อ่าฮะ เออเออ
ขนาดจอ หกจุดสองแปด นิ้วเนาะ
ครับ
เออ แล้วขนาดแบบ
อือฮึ
ถือพอดีมือมากๆ ใช้มือเดียวนี่แบบไม่ลำบากเลยแล้ว
อือฮึ
ถ้าเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยบางทีนิ้วโป้งผมสั้นใช่ป่ะสแกนนิ้วตรงกลางมันอาจจะแบบต้องเอื้อมนิดนึงเนาะแต่ตัวเล็กอะมันถึงเลยอะไรประมาณนี้
อ่าฮะ เออเออเออ เออ
เออ
จริงๆแล้วพี่ก็มีความรู้สึกแบบเดียวกับแทนเลยว่าถึงแม้เราจะเป็นผู้ชายแล้วเราก็จะมีมือที่ขนาดค่อนข้างใหญ่เนี่ยแต่ว่าคือจริงๆแล้วโทรศัพท์มือถือในขนาดเท่านี้มันเป็นมือถือที่ใช้แล้วสะดวกอะ
อืม ใช่แล้วถ้าเราเทียบจริงๆกับขนาดรุ่นที่ใหญ่กว่าอย่าง
ไม่ว่า
สิบสอง Pro อะ
อ่าฮะ
ขนาดเครื่องเราถือจริงๆมันก็ดูขนาดจออะเวลาเรามองมันก็ไม่รู้ต่างกันมากเว้ยจริงป่ะพี่
อ่า ใช่
เออแต่ว่าเวลาเราถืออะเรารู้สึกต่างกันมากกว่าเออขนาดจอเวลามันความต่างของมันอะถูกป่ะ
อืม ใช่ ก็นี่ไงก็เวลาเราใช้เครื่องเนี้ยใช่ป่ะเราก็อาจจะวางไว้ตรงนี้ใช่ป่ะแต่ว่าพอเวลาที่เราเปลี่ยนมาใช้เครื่องเนี้ยเราก็อาจจะวางอย่างนี้ไง
เออ ใช่
คือโดยการมองจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ใช่ป่ะ
ใช่
โอเคตัวหน้าจอของอันเนี้ยมันมี peak brightness อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย nits แบบ
ครับ
เอช ดี อาร์ เนาะแต่ว่าในส่วนของการใช้งานทั่วไปเนี่ยก็คืออย่างที่แทนบอกในคลิปรีวิวตัวเองเลยว่า
ไม่ได้มีปัญหากับสมัยนี้
ณ ปัจจุบัน ไม่ได้มีปัญหาแล้ว
อืม
มือถือยิ่งจอมือถือที่เป็นจอ โอ แอล อี ดี ทั้งหลายเนี่ยมันโอเคทุกตัวไม่มีตัวไหนที่ดูแล้วมองคือยกเว้นเลยนะว่าแสงมันสว่างแบบสว่างสว่างสว่างมากจริงๆแล้วเราก็ไปดูกลางแดดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีสีที่มันแบบจางลงไปอยู่แล้วแต่ว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีปัญหา
สว่างโล่เออ ใช่ ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงในส่วนของสเปคเนี่ยก็ต้องบอกว่าสเปคของจอ Xiaomi 12 Pro เนี่ยมันก็ยังเหนือกว่า
เหนือกว่าพอสมควรเลย
ขั้นแรกเลยเรื่องแรกเลยคือ
resolution เนาะอ่า resolution ก่อน
อ่าฮะ อืม
แล้วก็เรื่อง backplane ที่เป็น แอล ที พี โอ
ใช่
ใช่ในขณะที่ตัวธรรมดาเป็น แอล ที พี เอส
ครับ แอล ที พี โอ กับ แอล ที พี เอส ที่แตกต่างกันหลักๆก็คือตัวจอ แอล ที พี โอ เนี่ยมัน ในทางทฤษฎีแล้วสามารถช่วยให้เราประหยัดการใช้พลังงานได้มากกว่า
ใช่ เพราะว่ามัน
ค่า refresh rate
สลับ refresh rate ได้เยอะกว่าและต่ำกว่า
ใช่อ่ะฮะ
ใช่
ในส่วนของการใช้งานจริงเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเขียนแอปอะไรต่างๆด้วยว่ามันจะทำให้เราลงไปได้
อืม ใช่ ประหยัดแบตได้จริงหรือเปล่า เออ
ใช่ คือถามว่าเราจะรู้เรื่องนี้ได้จริงหรือเปล่าก็คงไม่ได้ เพราะมันไม่มีโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนที่ข้างในเหมือนกันทุกอย่าง ต่างกันแค่หน้าจอ
ใช่
แอล ที พี เอส กับ แอลที
ไม่มีเออไม่มี
พี โอ ใช่ป่ะ คือเราก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงสเปคโดยรวมเนี่ยมันก็เหนือกว่า เพราะว่าถ้าเกิดเราพูดถึงความสว่างแบบ เอช ดี อาร์ เนี่ยมันก็ขึ้นไปได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย nits ใช่ไหมอ่ะถ้าเกิดว่าพูดถึงให้เลือกใช้เลือกตัวไหน
ให้เลือกใช้
อืม
ยังไงผมรู้สึกว่าผมต้อง happy กับตัวนี้มากกว่าเว้ยเออ
อ่าฮะ
ด้วยคือด้วยขนาดคือผมเป็นคนให้ความสำคัญกับเวลาเราถือมือถือใช้งานมากๆอ่ะ
อ่าฮะ อืม อ่า
คือถ้าเป็นมือถือเครื่องเล็กอย่างที่ผมใช้มาก่อนหน้านี้ เอส ยี่สิบสอง
อืม
iPhone สิบสาม mini อย่างเงี้ยใช้แล้วรู้สึกสบายใจรู้สึกโอเคกับการถือแล้วที่สำคัญคือพอมันอยู่ในอุ้งมือเราเต็มๆแล้วอะโอกาสที่เราจะทำหล่นน้อยมาก
อืม อืม อืม
เออผมก็เลยคิดว่า happy มากกว่าถ้าถ้าจะใช้ตัวนี้
อืม
แล้วก็ปีหลังๆเนี่ยเป็นทุกตัวที่ผมรู้สึกว่าผม happy กับการใช้ตัวรองมากกว่าตัวเรือธงตัว flagship
เฮ้ยเขาเป็นเรือธงทั้งคู่เขาเป็นเรือธงคนละขนาด
เออ ไม่ อ่าเรือธงขนาดเล็กอ่าเรือธงขนาดเล็กโอเคเรือธงขนาดเล็ก
<laughs>
เรือขนาดเล็กหรือธงขนาดเล็ก
<laughs>
แหมอยากมีส่วนร่วมเลยนะ
เรือใหญ่ธงเล็กหรือเรือเล็กธงใหญ่
เออเอออะไรประมาณนั้น แต่ว่าสำหรับตัว สิบสอง Pro เนี่ย
<laughs> อืม
ก็ ก็คงไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับคนส่วนใหญ่ใช่ป่ะคนส่วนใหญ่ก็น่าจะชอบใช้โทรศัพท์มือถือที่จอใหญ่แล้วก็เครื่องใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ใช่ จอใหญ่
ซึ่งถ้าเกิดเราพูดถึงน้ำหนักโดยรวมเนี่ยก็ต้องบอกแหละว่ามันก็หนักกว่าพอสมควรจริงๆ
ครับ
แต่
ถือแล้วก็
ใช่ไหม
ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้น
เออเออเดี๋ยวก็เก็บเข้ากระเป๋าใช่ป่ะเล่นเกมก็สองมือใช่ป่ะถ้าเกิดว่าถือก็ด้วยความที่ตัวขนาดเนี้ยมันก็ต้องบังคับให้เราใช้สองมืออยู่แล้ว
<laughs> ใช่ ใช่ สองมืออืม
เนาะก็คงถูกใจหลายๆคนนะครับอ๋อทุกๆบริษัทมือถือเนี่ย
ครับ
ควรจะทำฝาหลังแบบนี้ให้หมดได้แหละ
ครับ
ฝาหลังแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าสีนี้แต่ฝาหลังที่ไม่จับรอยนิ้วมือใช่เพราะว่าเนี่ยจับอย่างเงี้ยนี่มือเราก็ห้องมันก็ไม่ได้เย็นเท่าไหร่มือเราก็มีความมันอยู่นะ
texture แบบนี้ อืม แล้วนั่นก็สีมืดด้วย
ไม่เห็น อ่าฮะ
เรายิ่งสีมืดมันคือสีที่เวลาน้ำมันจับอะไรพวกเนี้ยมันเห็นคราบง่ายมาก
อืม
ไอไอสีพวกเนี้ยไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ใช่
อ่าฝาหลังฝาหลังใสก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
อืม อืม
แต่ว่าสีมืดๆอ่ะต้อง texture ประมาณเนี้ยถึงจะถึงจะไม่เห็นรอยนิ้วมือ
ใช่ เซ็นเซอร์ของสแกนรอยนิ้วมือสแกนลายนิ้วมือหรือสแกนรอยนิ้วมือ
สแกนรอยนิ้วมือ สแกนลายนิ้วมือครับขอโทษขอโทษ
สแกนลายนิ้วมือใช่ป่ะโอเคไม่มีปัญหาเลยครับเร็ว
สแกนลายนิ้วมือ แล้วเซ็นเซอร์วัดทรงวัดแสงอะไรพวกเนี้ยมีพี่มีปัญหาปะ
ต้องบอกว่าอย่างนี้ได้ป่ะบอกว่า work from home ทั้งวันน่ะ
อ๋อโปรทั้งวัน
คือไม่ค่อยโดยส่วนตัวไม่เจอปัญหาอ่ะแทนว่ามาดีกว่าว่าสำหรับแทนเป็นยังไงบ้าง
ของผมถือว่าดีกว่าดีกว่าหลายตัวในตลาดนะ
อือฮึ
เออเพราะว่าบางรุ่นที่เป็นเซ็นเซอร์ใต้จออะไม่ว่าจะเป็น
อืม อืม
proximity sensor
อืม
เป็นเซ็นเซอร์วัดแสงอะไรพวกเนี้ย
อ่าฮะ
หลายตัวจะมีปัญหา แต่ว่าตัวเนี้ยคือไม่มีปัญหา
หรือว่าคลื่นเสียงอะไรก็ตามมันมีคลื่นเสียงด้วยป่ะอัลตราโซนิก
ไม่น่ามีนะ
ของ Samsung ป่ะ ที่เป็น Ultrasonic
อันนั้น Fingerprint Reader ป่ะ
ฮะเออใช่ฟิงอ๋อนี่อ๋อนี่หมายหมายถึงเซนเซอร์อื่นโอเค
เออ อันนี้หมายถึงเซ็นเซอร์ proximity อะไรพวกนี้
โอเคโอเคอ่า proximity ก็คือ
โอเค
proximity sensor ก็คือเวลาที่เอาขึ้นมาแตะ
ใช่แนบหู
อ่า
ไม่น่าเชื่อนะเว้ย ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วบางรุ่นอะเวลาเอาโทรศัพท์มาถือโทรแนบหูบางรุ่นมันก็ยังไม่เออจอไม่ดับเว้ย
เออ จอไม่ดับ อ่ะ เอ่อ vibration motor ล่ะ มอเตอร์สั่น
Vibration Motor โอเค
ทั้งคู่เลย
โอเคทั้งคู่เลย
อืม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 เพราะฉะนั้นก็ในส่วนของประสบการณ์การใช้งานโดยรวมเนี่ย ก็ถือว่าไม่แพ้ใครนะ ถือว่าอยู่ในตลาด flagship ได้ได้แบบ
ไม่อายใครอ่ะเออ
เออได้แบบไม่อายใครอ่ะอ๋อไม่ได้บอกว่าตัวหน้าจอเป็น Gorilla Glass Victus
อืม
ทั้งสองตัวนะครับก็ไม่ก็มั่นใจได้ในเรื่องของความแข็งแกร่งประมาณหนึ่งนะครับ
ครับ
ไม่ได้หมายความว่าให้ไอ้ซื้อไปแล้วก็ไปทำตกเล่นนะ เออ มีไว้ป้องกันไม่ได้มีไว้ให้ drop test นะครับ น้ำหนัก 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 <laughs> มีไว้ป้องกันไม่ได้มีไว้ให้ drop test นะครับ เอ่อ อ่า จุดเด่นเลยเรื่องเนี้ย
ครับ
ลำโพง
โอเค
อ่ะ ลองแล้วสองตัว
ลองแล้วสองตัว
ว่าไงบ้างครับ
ตัวที่สองมีสองดอก
อ่าฮะ
ก็คือบนหนึ่งล่างหนึ่ง
ครับ
แยกกับ speaker
ครับ
ส่วน สิบสอง Pro มีสี่ดอก ก็คือในบนล่างอ่ะซ่อนไว้อย่างละสอง
อ่าฮะ อืม
เออ มันก็จะแบบดังกว่าแน่นอน
อืม
แล้วก็มันก็จะสามารถทำเนื้อเสียงมาได้ เรียกว่าเนียนกว่าเดิมไหม
ดีกว่า เอาพูดตรงๆเลยว่าพูดตรงๆเลยว่าเสียงของ
เอออะพูดรวมเลยดีกว่า
สิบสอง Pro ดีกว่า สิบสอง
ขาดลอย
อ่าฮะ
ขาดลอยเลย
เรื่องความดัง พี่คิดว่าไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่
ใช่
ในเรื่องของความดัง แต่ว่าในเรื่องของเนื้อเสียง balance คุณภาพ
เนื้อเสียงคุณภาพ
เอ่อ คือของ สิบสอง นะครับ มันจะเน้นในความในพวกแบบเสียงแหลม เสียงแหลมจะค่อนข้างพุ่งนิดนึง
อ่ะฮะ ใช่
แต่ว่าในส่วนของ สิบสอง Pro เนี่ยมัน
ได้ทุกย่าน
ใช่ใช่ใช่
ได้ทุกย่านจริง
อันนี้ก็ต้องบอกว่าคือแทนอ่ะบอกไว้แล้วว่า สิบสอง Pro เนี่ยเป็นมือถือที่เสียงดีที่สุดที่เคยใช้มา
ๆ อืมใช่
ใช่ป่ะ เสียงดีที่สุดเลยใช่ไหมรวม
ใช่
iPhone Samsung รวมทุกอย่างเลย
รวมไอ รวมหมดทุกตัวใช่ รวมหมดทุกอย่าง
อ่าฮะ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยครับ Super Charge นะฮะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยยี่สิบ
ยี่สิบวัตต์
วัตต์
หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์ พี่ทอมตื่นเต้นไหมได้ยินตัวเลขครั้งแรกแบบ
แล้วคือไอตอนได้ยินตัวเลขไม่เท่าไหร่ แล้วตอนเสียบชาร์จเนี่ยมันขึ้นด้วยไงว่า หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์
เออแม่งแบบฟู่เว้ย
<laughs> แล้วแบบมันเร็วมากเร็วมากจริงอ่าฮะ
เร็วเร็วเร็ว
แล้วตัวแบตเตอรี่นะครับ มันอยู่ที่ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมอันนี้อยู่ที่
ครับสี่พันห้าร้อยมิลลิแอม
สี่พันห้าร้อยมิลลิแอม ตัวนี้ fast charge อยู่ที่ หกสิบเจ็ดวัตต์
หกสิบเจ็ดอืม
ซึ่งก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร
ไม่น่าเกลียด
อ่าฮะ พูดจริงนะ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มือถือแทบจะทุกรุ่นแล้วเนี่ย
อาบน้ำเสร็จชาร์จเต็ม
ครึ่งชั่วโมงอะให้เวลาครึ่งชั่วโมง
เออครึ่งชั่วโมง
มันคือพร้อมจะใช้งานได้แล้ว แต่ว่าตัวนี้มันก็
ก่อนครึ่งชั่วโมง ตัวนี้เสร็จก่อนครึ่งชั่วโมง
อืมคือมันแบบ ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นมันเป็น innovation จริงเนาะใช่ป่ะเหมือนแบบว่าอยู่ดีๆปุ๊บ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 มาแซงเลยแซงคนอื่นเลย
ใช่ ปึ๊บปึ๊บเลย ใช่
ตอนนี้คือแซงคนอื่นไปแล้วเลยป่ะ
ไม่มีใครตามทัน
ใช่ป่ะ
นอกจากอะไรนะ S อันนี้มันขายแต่ G หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์อะแต่มันก็ยังไม่มีแบบ
เออ
global model ไง
เออ
อย่างอันเนี้ย ร้อยยี่สิบ วัตต์ตั้งแต่ สอง ปีที่แล้วเว้ยพี่ตัวแรกคือ
เออ
สิบ Ultra
เออ
เออที่ผมซื้อมาใช้อะ
เออ
ครั้งแรกที่ผมใช้ตอนนั้นชาร์จเร็วสุดมันคือเท่าไหร่ กี่วัตต์วะ
<laughs>
ตอนนั้นผมยังมีสามสิบวัตต์
น่าจะอยู่ประมาณหกสิบด้วยป่ะเออ
สี่สิบห้าหกสิบ เออ อยู่เลย ผมชาร์จ ร้อยยี่สิบ วัตต์ครั้งแรกผมแบบ โอ้โห
เร็วมาก
คนละโลกคนละใบอะไรพี่
เออเออเออ
แล้วอันนี้มันก็เร็วจริงๆเว้ย ยังยังเร็วแบบนั้นอยู่นะครับ
เออ ใช่อ๋อรุ่นนี้ก็มีเอ่อ wireless charging ทั้งคู่ด้วย
อ่าเป็น ห้าสิบวัตต์
สิบเอ็ดมีไหม wireless charging
สิบสิบเอ็ดมีสิบเอ็ดมีห้าสิบเหมือนกัน ห้าสิบห้าห้าสิบประมาณเนี้ย
อืม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ
ครับ
เอ่อความทนของแบต
แบตเตอรี่ไลฟ์
ส่วนตัวคิดว่าโอเคนะ แล้วก็ใกล้เคียงกันทั้งคู่ด้วย แล้วแทนอ่ะ
ของผมรู้สึกว่า สิบสอง Pro น่าจะดีได้กว่านี้หน่อยนึง
น่าจะดีได้กว่านี้ คือใช้หมดวัน
เออ
แต่คิดว่าน่าจะดีกว่านี้
หมดวัน หมดวันแต่ว่าบางวันผมแบบ
อือฮึ
บางวันอะต้องแบบตกเป็น สามจี เลยอะ เออ เพราะว่าแบบไม่แบบกลัวไม่ถึงบ้านจริงๆ
อืม โอเค
ใช่
โอเค
ก็คิดคิดว่าน่าจะดีได้กว่านี้ เพราะว่ารู้สึกว่าใกล้เคียงกับมี สิบเอ็ด ที่ตอนนั้นมองว่าแย่
อืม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 
เออ แต่ว่ามันเพิ่งอัพ patch ใหม่ยังไม่ได้ลอง patch ใหม่เหมือนกัน
โอเคเออส่วนตัวพี่เนี่ยใช้ได้เต็มวันไม่หมดวันไม่มีปัญหา แล้วก็ที่น่าแปลกใจนิดนึงก็คือตัวนี้มัน สี่พันหกร้อย มิลลิแอมตัวนี้มัน
อ่ะฮะ
สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมแต่ถ้าเกิดว่าชาร์จเต็ม
อืม
แล้วเวลาที่พี่ test เนี่ยก็คือจะพยายามใช้ให้มัน ใกล้เคียงกันที่สุดใช่ป่ะเปิดแอปพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ่าย Facebook ใช่ป่ะจับเวลาเลยนะ
อืม
แล้วก็เปิด YouTube ทิ้งไว้แบบ สามสี่ ชั่วโมงเลย เปิดหน้าจอทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ย แบต
พอๆกัน
หลดแบตลงมาแบบใกล้เคียงกันมาก แต่ว่าถ้าเกิดว่าครึ่งล่างแล้วเนี่ย สิบสอง สิบสอง ธรรมดาก็จะก็จะไปเร็วกว่านิดนึง
ไปเร็วกว่าอืม
อือฮึ ส่วน standby time เนี่ยก็ น่าจะอยู่ได้เป็นอาทิตย์อะวันนั้นเคยลองไงตอนนั้นเคย
เป็นอาทิตย์เลยใช่ไหม
ใช่ใช่น่าจะได้แบบอย่างน้อยๆห้าหกวันอะผมเครื่องจะดับเออ
อ๋อ
standby time ในที่นี้คือเสียบซิมการ์ดไว้ด้วยนะ
อ่าฮะ
ไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้ปิดพวกแบบ connectivity อะไรเงี้ยครับ
โอเค
ประมาณนั้น อ่ะ ต่อไปเรื่องกล้อง
ครับ
อ่ะ
สิบสอง Pro
ห้าสิบ
ตก อ่ะ ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ triple ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบอ่ะฮะ ใช่ อันนี้ขอดูโพยนิดนึงครับ
ครับ
ห้าสิบ สิบสาม แล้วก็ห้า
ห้า
สิบสาม ultra wide
อ่า อ่า
ห้า telephoto
ครับ
อือฮึอ่ะแทน
อ่ะ ตัว สิบสอง Pro
ครับ
เอาของพี่ทอมก่อนดีกว่า ผม ผมมารีวิวไปแล้ว
โอเค
สิบสอง Pro ของพี่ทอม
จริงๆแล้วอยากจะพูดว่าทั้งคู่เลย
ครับ
ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นที่น่าพอใจพอสมควรใช่
น่าพอใจใช่ไหม
โดยเฉพาะกล้องตัวหลัก
อืม
เนาะ ถ่ายรูปออกมาได้ดีทั้งในที่แสงสว่างเยอะ แล้วก็ที่แสงสว่างน้อยพี่เอาไปถ่ายที่ตุรกีมาก็ได้รูปสวยๆขึ้นมาเยอะเลย
อืม อือฮึ
เนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นมาวนไปให้ดูเรื่อยๆอะไรเงี้ยแหละ เอ่อ สิ่งที่อาจจะต้องบอกนิดนึงก็คือตัวเลนส์ Ultra Wide เนี่ยอาจจะค่อนข้าง Ultra Wide มากๆ แล้วก็ขอบเนี่ยอาจจะไม่ได้ คือเหมือนกับว่าเราจะน่าจะไป correction มันได้มากกว่านี้ น่าจะไปแก้มันให้มันแบบตรงได้มากกว่านี้ใช่
อือฮึ ในโปรแกรม
คือส่วนที่ไม่ชอบอ่ะก็คือภาพ portrait
อ๋
มีความรู้สึกว่า Portrait ถ่ายออกมาแล้วไม่เนียน อ่าฮะ
ตัดขอบไม่เนียน
ตัดขอบไม่เนียนแล้วก็เอ่อเบลอไม่เนียน แต่ว่าถ้าเกิดว่าถ่ายรูปคนด้วยโหมดธรรมดาเงี้ยโอเคเลยชอบเลยแล้วก็
โอเคใช่ไหม
เป็นมือถือที่พี่จะถ่ายคนแบบที่ไม่ต้องใช้ Portrait ได้แหละ เอ่อตัว ตัววิดีโอก็ทำได้ดีกว่าที่คิด แต่ว่าต้องบอกว่าตัว แปดเค เนี่ยเราไม่ใช้นะ เพราะเราก็คือกล้องมันถ่ายวิดีโอ
อืม
แปดเค ได้แต่เราก็มีความรู้สึกว่ามัน มันไม่รู้จะใช้ไปทำไมอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดถ่ายธรรมดาถ่ายนิ่งๆ
อืม
เอ่อเดินถ่ายหรือว่าอะไรเงี้ย คุณภาพออกมา
โอเคใช่ไหม
โอเคเลย
กันสั่นกันสั่น
กันสั่นก็
ก็โอเค
กันก็โอเค แต่ก็เราก็จะเห็นว่าภาพมี
wobble นิดนึง
มี wobble อยู่พอสมควรนะครับ กล้องหน้าก็ถือว่าอืม
กลางๆ
กลางๆไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบมันเป็นจุดเด่นเท่าไหร่ก็คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ดี
ธรรมดา ใช่ครับ
แต่ก็ไม่ได้ไม่ดี
ไม่ได้แย่อืม
อ่าฮะไม่ได้ดีมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ได้แย่นะฮะ
โอเคของผม สิบสอง Pro
อ่าฮะ
กล้องหลักประทับใจประทับใจอยู่ละ
เออ
พี่ทอมใช้คำว่าน่าพอใจเออแต่ผมใช้คำว่าประทับใจ
เออ ประทับใจเอ้ย
เออกล้องหลักนะ เอ
<laughs> อวยว่ะ
อ เอ้ย
เอ้ย
อวยวะพี่ดูชื่อคลิปผมอย่างก่อนว่าผมอวย
<laughs> อะไรนะ
อะไรอะไรแจวแจวนะ
ฮาร์ดแวร์เรือธงนะ อ่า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 โอเค
อะไรแจวแจวเออ โอเค ผมว่ากล้องหลักโอเคทั้ง expose ทั้งสีและแสงทั้งสีและแสงโอเค
อ่าฮะ อืม อ่าฮะ
ขาดแค่ความสม่ำเสมอ
อ่า
เออเรื่องการ process ในซีนที่แบบแสงเสริงต่างกันมากอะ
เออ
พวกนี้ก็ยังสู้เจ้าตลาดไม่ได้แต่ว่าเรื่องคุณภาพอะไรพวกนี้เนี่ย
อ่าฮะ เออ
ผมว่าโอเคโอเคมาก
เออโอเค
ดีดีกว่าเจ้าตลาดบางตัวอีกเรื่องคุณภาพ
คือต้องบอกว่าแทนเนี่ยเป็นคนที่ดูรูปด้วยสายตาที่ critical มากกว่าพี่
ใช่เพราะว่าเราเราเราเป็นคนถ่ายรูปไง
คือเป็นสายตาที่แบบ เออ
เออ ก็เลยต้องก็เลยแบบ
ไม่เออเออ
critical เยอะกว่าแล้วก็แบบ pixel peep บ่อยกว่าเออทั้งที่แบบบางทีมันก็ไม่จำเป็น
เออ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  เออ นั่นแหละ ก็ แต่ก็ดีเราเราได้แบบว่าคือแลกเปลี่ยนจากมุมมองของแต่ละคนกันอะไรเงี้ย
เห็นมุมมอง อืม
แต่โดยรวมประทับใจ
โดยรวมประทับใจแต่ว่า ultra wide
อ่ะฮะ
เรียกว่า คิดไว้ว่าจะเป็นอย่างนี้ดีกว่าเออ
อ่า
คือมันมันไม่ได้แย่กว่าที่หวังไว้แต่ว่า
อ่า
รู้สึกว่า เรือธงบางตัวปีที่แล้ว ultra wide ดีกว่านี้
โอเค
เออ ultra wide เซนเซอร์ เจเอ็น
อ่าฮะ
หนึ่ง ultra wide แล้วก็สอง
อ่าฮะ
เอ็กซ์ ก็ เจ เอ็น หนึ่ง แต่ว่าสอง
อ่าฮะ
เอ็กซ์ ผมก็โอเค จริงๆเป็น
อ่า
สอง เอ็กซ์ ตัวหนึ่งที่ดีมากๆน่าจะหนึ่งในตัวที่ดีสุดเลยแหละที่เคยลอง
เออ
สอง เอ็กซ์
อ่ะโอเค มาเรื่องที่แทนคง รอจะพูดอยู่นะครับ
ไม่พี่อย่าอย่าให้ผมพูดเลย
ก็คือเรื่องของเอ่อ
มี ยู ไอ
มี ยู ไอ นะครับอ่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ มี ยู ไอ
ของผมหมอ
อ่า
ผมรู้สึกว่า มันมันเหมือนแบบเป็นซอฟต์แวร์ beta phase อะ
อ่าฮะ
คือ Xiaomi มันจะเป็นอย่างนี้ที่ผมเคยใช้มาเว้ย
เออเออ เออ
มันจะเป็นรุ่นซอฟต์แวร์ที่ติดมาจากโรงงาน
อ่าฮะ
อย่างสิบเอ็ด ก็คือมีมี ยู ไอ สิบสองแล้วมันจะไปเรื่อยๆ
เออ
แล้วมันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น จนถึงเวอร์ชั่นก่อนสุดท้ายของมี
เออ
ยู ไอ สิบสองอะ
เออ
มันก็จะดีมากๆแบบใช้งานได้เลยเว้ย
อ่าฮะ
แล้วมันก็จะเป็นมีสิบสาม แล้วมันจะพังใหม่
อืม อืม
แล้วมันก็จะวนอีหลอบเนี่ยไปได้ ก็คือแบบ ผมจะมีช่วงเวลาที่ใช้งานมือถือ Xiaomi ได้ปกติต่อปีเนี่ยประมาณ สองสาม เดือน ใช่ ปกตินี่คือมีความสุขเลยนะ
<laughs>
happy เพราะว่าเอาจริงๆ
เออเออเออ
มือถือ Xiaomi ฮาร์ดแวร์มันดีมากที่ผมบอก
เออ
เออ แล้วเนี่ยผมก็กำลังรอช่วงเวลานั้นอยู่กับ Xiaomi 12 Pro
เออ
เออ แล้วผมก็ <laughs> ควรจะวนกลับไปอีหลอบเดิมใน MIUI สิบสี่ หรือเปล่าไม่รู้ คือมันเพิ่งอัพ patch มันก่อนเป็น patch เดือนกรกฎา
อ่าฮะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะกลับไปลองแต่ตอนนี้ test ตัวอื่นอยู่ไง เดี๋ยว test เสร็จหมดแล้วเดี๋ยวว่ากลับไปใช้
เออ
Mi 12 Pro แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึก แอบแอบรู้สึกแย่นิดนึงกับ MIUI คืออัปเดตมันแบบ
ช้า
ทุเรศมากใช่ Mi สิบเอ็ด เรือธง gen ที่แล้วอะครับ นี่เดือนเจ็ดไปเดือนเจ็ดแล้วนะยี่สิบเก้า
เออ อืม
ไอ Mi สิบเอ็ด patch เดือนหนึ่งเว้ยพี่ เออ patch ล่าสุดเดือนหนึ่งเออมันก็เป็นมันก็แบบ
อืม
คือ you position ตัวเองว่า you เป็นเรือธงแบบ you ควรจะ keep up กับคนอื่นได้อย่างน้อยแบบช้ากันแบบเท่านึงอะไรแบบเนี้ยอันนี้มันช้ากว่ากันแบบ
อืมอืม
โห เยอะมากอะพี่
อืมอืมอืม
ก็เลยแบบรู้สึกแย่นิดนึง
โอเค อันเนี้ยคือมีเรื่องหนึ่งที่พี่อยากจะพูดก็คือ คนหลายๆคนเนี่ย เวลาที่เราดูคอมเมนต์ในวิดีโอรีวิว Xiaomi เก่าๆของเราเนี่ย มันก็จะมีคนมาบอกว่า
ครับ
Xiaomi เนี่ยเป็นโทรศัพท์มือถือที่ทำมาเพื่อสำหรับคนที่มีความรู้เรื่อง
อืมอืม
นู่นนั่นนี่เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือพอสมควร
ซอฟต์แวร์
สามารถเข้าไปปรับนู่นปรับนั่นปรับนี่เองได้ใช่ป่ะ
ครับ
แต่พี่กลับมองว่าคราวนี้มันเปลี่ยนไปเว้ย เพราะว่า
กลับตาลปัตรเลย
เพราะว่า ไอเนี่ยพี่เนี่ยเป็นคนที่ใช้มือถือแบบพูดจริงๆนะว่าเป็นคนรีวิวมือถือที่ใช้มือถือแบบผิวเผินมาก
อ่า ธรรมดา เออ
คือถ้าทุกอย่างที่อยู่ต่อหน้าเรามันโอเคเนี่ย เราก็โอเคละเพราะฉะนั้นพี่ก็เลยมีความรู้สึกว่า
ก็โอเค
<laughs> พี่โอเคกับ MIUI
อืม
ตัวนี้ ไม่ได้เจอบั๊กอะไรเป็นพิเศษเนาะ
พี่ไม่เจอใช่ไหม
ถ้าเจอก็คือลืม
โอเค
ก็ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่
อ่ายิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ เรื่องหลักๆที่มันยังมีอยู่ที่พี่ไม่ค่อยชอบก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม ก็คือความลีลาของมัน
ความเออความลีลาของมัน
มันเป็นมันเป็นมันเป็น ยู ไอ ที่มีความลีลาเยอะใช่ป่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรนู่นนั่นก็ตาม
แอนิเมชันทุกอย่าง ต้อง ต้องรับกันทุกอย่างเออ
อ่าฮะซึ่งเราเข้าใจว่ามันสามารถเข้าไปปรับได้
อ่าฮะ
แต่มันก็ไม่ใช่จะหายหมด
อืม
ใช่ป่ะ แล้วคือเราเป็นคนใช้มือถือแบบผิวเผินไงอ่าฮะ แต่ข้อดีข้อหนึ่งก็คือ รู้สึกว่าโฆษณาน้อยลงกว่าเดิม
โฆษณาน้อยลงกว่าเดิม น้อยลงกว่า gen ที่แล้วสอง
อ่าฮะ
gen ที่แล้วมาก
ใช่
อย่างน้อยเขาก็ฟังเราด่าเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไอ้ ยู ไอ ตัวเนี้ยคือชอบมากเลยเขาเริ่มมาตั้งแต่ตอนไหนนะตั้งแต่ตอน Pocophone ใช่ป่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ Poco Launcher
ที่เป็นเอ่อ launcher ที่แบบเอ่อตัวเนี้ยมีแยกเข้ามา
มีแยกเออ มีแยก
คือคือคือโอเค
มาก
ธรรมดาแต่ก่อนเปิดเข้ามาในหน้า launcher เนี้ยเหมือนจะมีโฆษณาด้วยป่ะ
มี
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ไม่มีละ
เออ คือดีคือตรงนี้โอเคแล้วก็เวลาที่เข้าหน้า อ๋อแต่ว่าเราเปิดเออเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Google Google Sidebar ใช่ป่ะ Google Feed เออก็จะไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ
Google Feed อ่าฮะ Google Feed
เอ่อแทนมีแทนมีพูดเรื่องเรื่องระบบเรื่องความร้อนใช่ไหม
อ่าใช่มีระบบเรื่องความร้อน
อ่า อ่าคือไม่แน่ใจว่าเป็นที่ชิปหรือว่าเป็นที่ optimization อืม
เป็นที่การออกแบบของมันเองใช่แต่ว่าแปด Gen หนึ่งที่ใช้ในไทย
อืม
ทุกรุ่นที่ที่ผมใช้ในไทย
ร้อน อ่าฮะ
ร้อนหมด
เออ
เออ
ร้อนมากทุกตัว
ร้อน บางตัวร้อนรับได้บางตัวร้อนมากส่วนใหญ่ร้อนมากเออส่วนน้อยร้อนรับได้
เออเออ คือจริงๆต้องบอกอย่างหนึ่งว่าไอความร้อนเนี่ยมันก็แบ่งเป็นสองส่วนก็คือความร้อนของตัวชิป
กับ กับความร้อนของ
ใช่ป่ะ กับความร้อนที่เราสัมผัสได้จากเวลาใช้
ก็คือมันระบายออกมาจากชิปอืม
ก็คือการระบายออกมาใช่ไหม ซึ่งวันนั้นเนี่ยทอมเจอแทนแล้วก็ไปพูดเรื่องหนึ่งว่าเห็นด้วยหรือเปล่าไปถามแทนว่าเห็นด้วยหรือเปล่า
ว่า
ก็คือเอ่อโทรศัพท์มือถือเครื่องเนี้ยถ้าเวลาที่คนเล่นเกมแล้วมันร้อน
อืม
อาจจะไม่รู้สึกว่ามันร้อนเท่าไหร่เพราะว่า
ก็คือ มันออกแบบมาสำหรับคนเล่นเกมมาแหละใช่ไหม
<laughs> ใช่
ที่พี่ยอมจะขายผมอะ
ที่ไม่เออที่อันนั้นอันนี้คือความคิดของเรานะไม่ได้แบบว่ารับบรีฟมาหรืออะไรเงี้ยนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้มันเป็นมือถือที่ร้อนบริเวณขอบมากที่สุด
อืม ตรงเร็วตรงกลาง
ตรงเรวตรงอะไรเงี้ยคือเวลาที่เราถือใช้งานอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราเปิดกล้องนานๆหรือว่าถ่ายวิดีโอแนวตั้งนานๆอะไรเงี้ยแล้วมันร้อนน่ะคือความร้อนมันจะออกมาตรงนี้
อืม รู้สึก รู้สึกเลย
คือรู้สึกเลยแต่สำหรับเวลาคนเล่นเกมเนี่ยเราจะถือเครื่องอย่างนี้ไง
ซ้ายขวา
ซ้ายขวาซึ่งข้างขวาถ้าเกิดมันร้อนเงี้ยเราก็ขยับถอยมือออกมานิดนึงมันก็ยังเล่นได้ใช่ไหมคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะระบบระบบระบายความร้อนของมันคงเขาคงตั้งใจให้ให้มันออกมาที่ด้านข้างมากกว่า
อืม ไม่รู้ตั้งใจไหมแต่มันเป็นอย่างนั้นแหละ
เออไม่รู้เหมือนกันว่าตั้งใจหรือเปล่าแต่นี่พยายามขายเลยนะคือพยายามวิเคราะห์แล้วก็พยายามขาย
แต่มันเป็นอย่างนั้น
อ่าฮะแต่ว่ามือถือตัวนี้นะครับก็คงจะเป็นมือถือตัวหนึ่งที่ทอมแนะนำว่าถ้าใช้ก็ใส่เคสเถอะครับ <laughs> มันคือมันมันร้อนอ่ะมันค่อนข้างร้อนในเวลาจับพอสมควรนั่นแหละ
ใช่ ลื่นไม่ลื่นไม่เท่าไหร่แต่ร้อน
อ่าฮะ
ใช่ร้อนตรงเร็ว
เออไม่ไม่ลื่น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 เท่าไหร่
เหรอผมใช้เกือบเกือบเกือบไปนาทีละเออ
ลื่นเหรอ จริงเหรอแต่เมื่อกี้ก็เกือบทำตกต่อหน้าคนอื่นเลยนะน่า
ใช่ <laughs> ใช่เมื่อกี้เกือบทำตกอะ
เออ แต่ถ้าเกิดเราวางไว้เนี่ยเดี๋ยวเราจะ replay แมตช์นั้นที่กับพง
อ๋อที่ cases are for
ตึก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 
cases are for pussy ป่ะ
อ๋ออย่าลืมเออถ้าเกิดใครใช้อยู่แล้วอยากลองใช้กล้อง
ครับ ไลคา
ไลกาก็
รีบใช้ก่อนโดนลบ
โดนลบใช่มีมีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่ว่าเขาอาจจะเออบล็อกเอาเขาฟ้องแล้วเหรอ
เขาฟ้องแล้ว เขาฟ้องแล้วครับฟ้องฟ้องคนปล่อยเออ
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
รีบใช้ก่อนโดนลบไง
หมายถึงว่าไลกาฟ้องหรือ Xiaomi ฟ้อง
เสี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าตอนนี้ Xiaomi ไล่ลบใน store เถื่อนหมดละ
อ๋อโอเค
เออ ใครเก็บไว้ก็เอามาขายได้ในอนาคตนะ
เฮ้ยก็เวอร์ไป
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เออเออแต่ว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะเอาจริงๆแล้วอ่ะก็มีความรู้สึกนะว่าเอามาใช้เนี่ย ก็ไม่ได้เหมือนอะก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันก็อาจจะมีแค่เหมือนกับว่าเป็นใส่ใส่กรอบอะ
เท่ๆเท่ๆนิดหน่อย
ใส่กรอบเท่ๆใช่ป่ะเพราะว่า พวกนี้มันต้องมีการทำพร้อมกันมาไม่ว่าจะเป็นทางฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์อยู่แล้วใช่ป่ะ
ฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ใช่ คือที่ผมใช้อ่ะสีมันเปลี่ยนไว้พี่
อ่ะใช่มันก็เหมือนใส่ฟิลเตอร์ไง
ใช่ไม่
เออ
โหมด auto ธรรมดา original นะเออ
เออ
color calibration เปลี่ยนนิดนึงเว้ย
เออ
แต่ว่ามันก็ไม่ใช่นัยสำคัญที่ว่าแบบ
ใช่ไหม
ไอตัวเนี้ยโดนลบไปแล้วแล้วเราจะแบบอุ้ยมือถือเราถ่ายรูปกากลงเลยอะไรแบบเนี้ย
ถามว่าถ้าเกิดเราถ่ายรูปมาจากโหมดปกติกับถ่ายรูปจากกล้องที่อัปโหลดเอ่อที่อัปเกรดเป็น Leica เนี่ย สามารถทำให้ภาพเหมือนกันได้ไหม
feel มันก็ ใกล้เคียงกันอะ
เออ
เออมันก็ไม่ได้ต่างกันขนาดว่าแบบต้องกล้อง Leica เท่านั้นเลยเนี่ย
เออเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะรอดูนะว่าไอตัวที่เขาทำมาด้วยฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์จริงๆ อย่าง สิบสอง
สิบสอง S Ultra
S Ultra จะเป็นยังไงนะฮะ
ครับ โอเค
ถ้าถ้าเราได้เครื่องมาก็หวังว่าจะได้มารีวิว ในส่วนของวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับถือว่า
ครับ
ถ้าเกิดสำหรับคนที่ยังตัดสินใจอยู่ ยังไม่ได้ซื้อและอยากซื้อ ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันก็เป็นมือถือที่น่าจะซื้อได้ แล้วตอนนี้ก็น่าจะมีราคาที่
อืม ถูกลงมาอีก
ถูกลงมากว่าตอนที่ออกมาแรกๆนะครับ
กว่าราคาเปิดตัว
ก็ลองดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง แทนเลือก สิบสอง
สิบสอง
ผมเลือก สิบสอง Pro ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนละกัน
แค่นี้ก่อนครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์ subscribe ถ้าชอบวิดีโอที่ ถ้าชอบวิดีโอที่นั่งคุยกันแบบนี้นะครับ ก็บอกไว้ได้ในช่องคอมเมนต์ ถ้าอยากให้ลูกมารีวิวอีกนะครับ
ครับ
ก็บอกได้ในคอมเมนต์นะครับ อย่าลืมไปกด subscribe ช่องแทนที่
ดูแทนครับ
อ่าฮะแล้วก็ถ้าเกิดยังไม่ได้ subscribe ช่องนี้ก็ฝากด้วยครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า
โอเคครับ วันนี้ลาไปก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ